สวัสดีค่ะวันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะ ตอนนี้จะเป็นดอกลำโพง หกจุดห้า นิ้วรุ่น หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ วาย จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สอง แบบ จะมี หนึ่ง ดอกและ สอง ดอก หน้าดอกสามารถกันน้ำได้ หน้าดอกเป็นหน้านูนดีไซน์ล้ำสมัยการตอบสนองความถี่เสียงชัดเจน จำนวนวัตต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์กำลังขับ สองร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย วัตต์ ค่าโอห์ม สี่โอห์มความเร็ว เก้าสิบสอง เดซิเบล ขนาดของสินค้านะคะ หน้าดอกจะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร สูง แปดสิบ มิลลิเมตร ส่วนขนาดของแม่เหล็กจะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร หนา ยี่สิบ มิลลิเมตร แม่เหล็กใหญ่อัดพุ่งยาวๆเลยนะคะโครงเหล็กของเขานะคะจะปั๊มเป็นสีดำ เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบระบบการทำงานของสินค้าชิ้นนี้ให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ เสียงดังเบสมาครบเลยนะคะ เสียงแน่นมากๆเลย สามารถใช้ในบ้านและในรถได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ